ไปเราปั่นจักรยานกันดีกว่า
ปั่นจักรยานเหรอ
ปั่น จักรยานปั่นจักรยาน
ไม่มีจักรยานเหรอ
เอ้าทำไมไม่มีจักรยานนะ
ไม่ได้ซื้ออ่ะ
จักรจานเอ้ยจักรยานหายเดี๋ยวเรียกก่อนไป
เฮ้ย แก ใครเลยวะเนี่ย
ขับช้าๆหรือว่าเร็ว
แบบขับชิวๆก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
ทำไมต้องเบื่อด้วยเนี่ย
เอา
ๆ
เราต้องไปแบบดีๆเข้าใจไหม
ผมต้องขับจักรยานดีๆแบบมือไม่ต้องกำแฮนด์
ใช่
ช่องจากของเรา เอ้ยเฮ้ย
เออโอ้โหมง
หมด
เดี๋ยวแล้วแซวล่ะ แซวล่ะ
แซมกำลังตามมานั่นไงปิ่มปิ่ม
ใช่เหรอ
เห็นเฉยแล้ววะเนี่ย
ปั่นอย่างช้าไปรับสักหน่อยปั่นรับลมชมวิววะเนี่ยเฮ้ย
ไม่ได้ปั่นนี่หว่า
วิ่งนี่หว่า เออ มัวทำอะไรเนี่ย
ไม่คือเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้นึกว่าจะตามไม่ทันก็เลย เรียกรถมอไซค์
เอา
อุ้ย
เอาไว้อ่ะ
เขามัน
แค่จะขับไปให้เซอร์ไพรส์ไงอยู่ดีอ๋อแซงไปอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อเหมือน
กลับมา
โอ้ไม่
แบบว่า
ด้วยกันเลยแล้ว
เฮ้ย
เราดูความช้าของเขานะครับ ดูความช้าของเขานะครับ
เฮ้ยขับจักรยานอย่างเซียนอันนี้คือเราขับไวเกินไปหรือว่าเขาตั้งขับช้า
เพราะว่าเราเก่งว่ะ
เขาวิ่งแล้วน่ะ
ขึ้นเขาปะขึ้นเขาปะขับขึ้นเขาปะขับทะลุเขากันปะแล้วแซวอ่ะ
ไม่มีทางใช้
เออเขารู้เนี่ยเราขึ้นมาเนี่ย
ไม่เขาเอามอไซค์แน่เลยอ่ะเมื่อกี้เห็นเขาลงจากรถจักรยานแบบว่าแบบจะโชว์พาวอะไรพวกนี้แบบว่า
โอ้โหรถเห็นไหมรถ
เห็นไหมเห็นไหม รถแล้วนะเลือดรถแล้วนะ
แล้วมันขับผ่านไปแล้วน่ะ เอ้าเฮีย
เอาแซวอ่ะ
นั่นไงรถม่วง
ไม่ใช่
ไม่ใช่โห
ไม่ใช่
เอาแล้วใครเนี่ยรถม่วงเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่จริงว่ะ
หาอะไรกันอยู่ครับ
รถม่วงเห็นคนไหมครับที่ขับผ่านมาเมื่อกี้
ผมเขาไปเอามอไซค์อยู่ตรงนู้นสะพาน
นั่นไงเห็นไหม บอกแล้วเขาไปเอามอไซค์
มานู่นแล้วมานู่น
โอ้โหขับอย่างกระปิดกระปอยอ่ะ
โอ้โห
เซอร์ไพรส์จริงอะเนี่ย
น่ากลัวไปแล้ว
ตัด
กี้ขับรถอยู่แล้วแบบ เสร็จแล้วก็เจอนี้เขาเลยถามว่ารถอยู่ไหนแล้วเขาก็บอกอยู่บนสะพานก็เลยขึ้นเข้าไปเอา
โอ้ คือขอให้น้ำมันหมด
โอ้ยสาธุน้ำมันหมดน้ำมันไม่หมดหรอกครับเออคุณอะโซ่จักรยานจะหมดกันหรือเปล่า
ฮะไม่เป็นไรผมเติมโซ่เรื่อยๆ
เออโซ่
มีหมดด้วยเหรอ
แบบโซ่หลุดโซ่ขาดแล้วก็ต่อไปเรื่อย
ม่อนคุณไม่รักโลกอ่ะ
เออว่าคุณไม่รักโลกนะเนี่ย
ๆรถผมไม่ใช่น้ำมันครับ
เราใช้อะไร
ใช้น้ำปลา
เป็น ปล่อยไม่เป็น
มาจากไหนวะ
อหย่าง
นึกอยู่นึกอยู่
ปล่อยไม่เป็น
รถผมไม่ได้ใช้โซ่นะ
แล้วใช้อะไรอ่ะ
ใช่อะไรครับ
อะไรอ่ะ
ใช้มังคุดโอ้ยจักรยานผมไม่ได้ใช้โซ่นะ
เฮ้ยไม่ใช่โซ่แล้วใช้อะไรครับ
ใช้แส้ครับเฮ้ย
เฮ้ยภาพ
เฮ้ย
ภาพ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 
เฮ้ยจักรยานผมนี่ไม่ได้ใช้โซ่นะ
ใช้อะไรอ่ะ
ใช้เพื่อนขับ
เฮ้ยจะเปิด
เจ้า
เฮ้ยรถผมจักรยานผมไม่ได้ใช้มอไซค์ขับนะ
เฮ้ยเดี๋ยวผิดหมดแล้ว
ทำไมหรอ
รถผมไม่ได้ใช้น้ำมันนะครับ
ใช้อะไรอ่ะ
ใช่อะไรอ่ะ
ฮะน่ะ
ใช้น้ำเรา
เฮ้ยเจ้า
มันตลกเหรอวะ
ทำไมมันดูแปลกๆวะเนี่ย
เฮ้ยจักรยานผมไม่ได้ใช้น้ำเรานะ
ใช่อะไรครับ
เฮ้ยเจ้ามันจะ
เฮ้ยยัง
อัง
คือแล้วรถคนสมัยก่อนนี้มันดังยังไง
มันดังอู้กะกาอู้กะกา
โอ้ยอู้กะพังเลยอู้กะกา ซ่อมให้หน่อย
ซ่อมอะไร
ซ่อมกับช้อนขอบคุณครับฟรีนะ
ถ้าจะเล่นให้มัน
เป็นการขอบคุณที่ดีมาก
นี่เขาเรียกว่าเนรคุณสอง <laughs> เนรคุณสองนะ
เขาซวยเขาหอม
ยิ้มอย่ากระซิบดิ
เฮ้ยนายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอา
จักรยาน
เฮ้ย
แค่เนี้ย
เอ้าไปไหนแล้ว
ไปไหนครับเนี่ย
ไปไหนครับเนี่ย
ไปไหนเนี่ย
เอาคือนายปั่นนายไม่มีจุดหมายเหรอเนี่ย
เรื่อย
ไปด้วยกันไหม
ๆไป
ไปเฮ้ยนาย
ครับ
รถนายใช้น้ำมันอะไรอ่ะ
ครับคิดไม่ทันอีก กลับเข้าเมือง ปั่นจักรยาน
โหเฉียว
วันนี้เราจะถึงในเมืองมั้ย
ถึง
เมือง
ถึงโรงพยาบาลก่อน
ออกกำลังกาย
จะไปโรงพยาบาลก่อนใช่ไหม
ไปครับ
ใช่เดี๋ยวพาสรพงษ์ยันสว่างยังค่ำๆไปก่อน
อุ้ยใครมาใคร
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ผี
ผีเบื่อเบื่อชุบ
เอาหมวยเอาหมวยเอาหมวย
โอ้หนีเขาวิ่งไล่
ไป
มาจากไหนอะ
ผี
เฮ้ยมาจากไหนอะ
จู่ๆคนก็เยอะกลางถนนคนเยอะเฉย
มีรถมาอีกคันนึง
โอ้มีปืนด้วยมีปืน
โอ้
มันมีปืน
อุ้ยไปแล้วหนึ่งศพไปแล้วไปเลยไปเลย
ศพแรกผ่านไปเฮ้ยเรารอดหรือยัง
เดี๋ยวใครวิ่งตามมาวะ
ใช่หรอโซนิกเหรอ
เฮ้ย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 
ใช่หรอมีคนวิ่งตามหรอ
จักรยานแดงๆซื้อแดง
ตกใจ
ซื้อแดง
ใช่หรอ
ซื้อแดงๆใช่
น่ากลัวจังวะโอ้ผิดทางนาย
อย่ากลับอย่ากลับนะ
เราต้องกลับเพื่อไปต่อ
เฮ้ยเราต้องสวนว่ะ
เราต้องสอนย้อน
ข้างหลังไหมข้างหลังโอเค
อะไรนะ
ข้างหลังโดนยิง
โดนยิงเหรอ
ใช่
เอ้า
เกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้
ไปช่วยไหม
ไป
ไป
เราจะโดน
เรายังเอาตัวไม่รอดเลยนะเราต้องขับไปด้วยความเร็วแสงชนทีเดียวตายเลยอะเฮ้ยเดี๋ยวอะไรข้างหลังวะเฮ้ย
เฮ้ย อะไรกันมาไม่นะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆเขาวาร์ปมาเฮ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ยปืนมาปืนมาแล้ว แล้วปืน
ตาย นายหลบไว้เขาเล็ง
หลบอยู่
โอ้โหนี่มันผู้ก่อการร้าย โอ้นายไม่เป็นไรหรอ
มา
เฮ้ยเราเอาจักรยานไปชนไหม เขาไม่รู้ตัวเขาไม่รู้ตัว
ไหวเหรอจักรยานกับปืนเนี่ยนะ
เขาไม่รู้ตัวเขาไม่รู้ตัว มันถีบได้ไหมมันถีบได้ไหม เฮ้ย
โอ้ยซีแซกเหี้ย
บราบราบรา
ไม่เห็นมันไม่เห็นนะมุมกล้องไม่เห็น
เกิดเหรอ เกิดเหรอเกิดเหรอเกิดเหรอเกิดไหม
ไม่เห็นนะ
ยิงยิงอะไรนักหนา
ดูไงเนี่ย
ขำยังมาขำอีก ยังมาขำอีก
ไม่เห็นน่ะ
แบบเหตุการณ์สุ่มอ่ะ
เถอะกูกำลังเฮิร์ต
โอ้ย
เสียงเสือยัง
เหตุการณ์สุ่มเหตุการณ์สุ่ม
อยู่ก็มา
ขำอะไรกัน
เสียงเสือ
หาอะไร
จู่วิ่งมาแล้วคำรามเฉย
คำรามดิโลเพ เอ้าขำอีก
วันนี้บนตัวจีนหรือไงวะเนี่ยชุดแดงชุดแดงกันหมดเลย
หายใจแทบบ่ออกจักรยานก็พัง
ไปไอ้นี่
ไปก่อนนะครับโชคดีนะครับเจอกัน
ด่าดีแล้วนะ
เอาเหี้ย
ไหนพูดสิ
เสือให้ร้องโบ
อะไรวะเนี่ย
เสือให้ร้องโบ ร้องโบโบ โบโบโบ
คือแบบที่เขาไล่ยิงเมื่อกี้คือแบบหายใจเลยอะ
หายใจใจหาย
หายใจ
เดี๋ยวเราปล้นรถ
หมอมาแล้ว
ปล้นรถหมอฆ่าหมอแล้วแบบทิ้งหมอ
โอ้ยตายตายหนักหนักหนัก
ผม
นะ
ไป
บอกหมอหน่อย
หมอครับลงหน่อยครับ
โยด โยด
มากครับหมอ
ครับครับ หมอกับตำรวจปวดหัวมาแล้ว
เอาหมอมาทำไมเสียเที่ยวนะเนี่ยนี่คือการเรียกรถใช่ไหมเนี่ย
เอา
มัน roleplay เหรอวะเนี่ย
สารสงสารกลับมารับ
มา
นี่คือเขาเหงา
ไป
ไปด้วย
เฮ้ย หยุดหยุดจะขยับ
หยุด
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะหยุดรถให้เอาถอยหลังนี่
หยุดคนเดียวอีกคนเดียวเท่านั้นอีกคนเดียวเท่านั้น
คนสุดท้ายจะเป็นใครคนสุดท้ายจะเป็นใคร คนสุดท้ายคนสุดท้าย
ผู้อยู่รอดเท่านั้น
คนสุดท้ายเอา
นี่มันสมจริงจริงๆสมจริงมากๆ
โอ้โห
เอออุ้ย
เอาคนสุดท้าย
เอ้ย
ไปแล้วที่เหลือเดินกลับ ไปแล้วเจอกัน
เอาไม่รับความจริงเหรอ
ไปอุ้มหน่อยไหม
ตุ้มตุ้มเลยตุ้ม
หมอ
นี่แหละ roleplay
หมอโอ้ อย่าได้เรียกว่า roleplay อีกเลย
เฮ้ย roleplay อยู่
อันนี้คือ 10% ที่เหลือ
10% ที่เหลือ
อันนี้คือ 10%
แล้วอย่างเละอ่ะ 10% ที่เหลืออีก 10% ที่ควรเอาออก
เหมือนว่าเราเป็นเนื้องอก เนื้องอกของประเทศอ่ะ ควรตัดออกนะเนี่ย
โอ้ย
โดนอะไรบ้างเนี่ยแบ็คลิสต์
แท็กซี่
ทุกอย่างอ่ะ
ทุกอย่างอ่ะรวม ผิดกฎหมายอยู่ที่พวกเรา
คือความรู้สึกเหมือนมีโปรหลุดเข้ามาในเซิร์ฟ
เออได้
พุดพุดโผล่
โอเค
เอา ลง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอา
เอา ไม่เป็นไรเราไปคันนี้ก็ได้
ไป
ขึ้นเลยครับเราหลูกว่าเขาเยอะ
ถึงบ้าน
มันดิมันบั๊กกันเนี่ย
คือมีอะไรเหรอ
โรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาล
โอเค
ทุกคนครับทุกคนครับ
ครับ
อยากเห็น roleplay แบบสมจริงไหม
ยังไงครับ
ไหนไหนไหน
ลองเข้าไปในโรงพยาบาลดิ
เฮ้ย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 รีบลง
อยากเห็นนะมองไม่เห็นเลยเนี่ย มองไม่เห็นนะชุบเลยครับ
Best roleplay ever Best roleplay ever
เครื่องบินมาอยู่ในนี้ได้ไง
roleplay
นี่แหละเขาเรียกว่าเนื้องอก
หมอสนใจคอปเตอร์มากกว่าศพ
มาเข้ามาได้ไงอ่ะ
ขึ้นไปพาวเลย
หุย
หมาหมุน
เดี๋ยวเข้าไปอยู่ในนั้นได้ไงอ่ะ ทำไงอ่ะเดี๋ยว
เฮ้ย อุ้ยตู้ปลา
คนไข้ถึงกับลุกจากเตียงอ่ะ
คนไข้สงสัย
เนี่ย
แบ็คลิสนายกนี่
ขอโทษแทนนายกนะครับ
ขอโทษแทนด้วยนะครับขอโทษแทนจริงๆครับที่
ขอโทษนะครับที่พวกเราเป็นเนื้องอกนะ นายกเขาตายแล้วหมอครับ
หมอครับถือว่าเป็น ลูกค้าประจำได้ไหมครับขอลดราคา
หมอ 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 หมอมีคนบาดเจ็บ
ไม่
กระเรือนพัน
หมอต้องรักษาประชาชน ทำไมกัน
หมอกลัวแล้ว
ไม่นะ
หมอ
ไม่
โอ้ยตื่นแล้ว
หมอหมอ หมอหมอ
ไหนอะหมอ
โอ้ยดีมอย่างแย่เลย
อะไรอะท่าอะไรมั่ง
200 200แล้วกดจี
200แล้วกดจีดูดิ
200แล้วกดจีเหรอ
เอออย่างแย่เลยจริงๆแย่จริงๆ จีกดจี
เฮ้ยโอ้ เหลืองเชียว
กดวิ่งกดวิ่ง
ฟื้น
คนเนี้ย
รู้สึกสกปรก
รู้สึกเยี่ยวเต็มพื้น
นี่เบก้า
น้ำอะไรเหลืองๆเนี่ยแซว
เยี่ยวอ่ะโทษ
อี
พวกเราเป็นอะไรกันแล้วเนี่ย
อ้อมค้อมบ่อยพูดตรงๆบ้าง
พี่เอฟพี่เอฟ
น้ำเยี่ยวน้ำเยี่ยว
พี่เอฟพี่เอฟ
ฮะ
น้ำอะไรเหลืองๆอ่ะ
โอ้ยขี้ก็ได้
แต่ละคนแซวหิวน้ำปะ
หิวน้ำหมอ อุ้ยขอโทษ
ตายแล้ว
จังหวะนี้ต้องขึ้นมาแล้วห้ามก่อกวนนะลงไปบ้าง
พี่เอฟขับพอเป็นเปล่าพี่เอฟขับพอเป็นเปล่าพี่เอฟขับพี่เอฟขับ
ดิมครับดิมครับดิมครับ
ไม่ดิไม่มี numpad ดิไม่มีปุ่มตัวเลขมันต้องใช้ปุ่มตัวเลขขับ
ใช่หรอ
สตาร์ทรถก่อนกด F
F มันก็ลงสิตัว K ไม่ใช่หรอ
โอ้ไม่ใช่โอ้ใช่ใช่เฮ้ยคนละมากันแล้วซอมบี้มาแล้วเร็วเร็ว
ท่านแน่ร้อยขึ้นอยู่หรือเปล่า
ใครขับเป็นบ้าง
ไปเร็วเร็ว
ไม่มี
กด W กด W เออ เดินหน้าเดินหน้าเป็น เป็นอะไรนะ6เอ้ย8 8
2 2 8
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตึกตัดผม
ตึกตัดผม
อันต้องช้าๆขึ้น
มาเดี๋ยวผมลองขับบ้างสิ
ไป
<gasps>
สมอนตัดเคราตัดเครา
ใช่โกนหน่อยมันยาว ยังหรอกนี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยไปรับเขาหน่อยไหมไปรับเขาหน่อยให้เขาตายไปพร้อมๆกัน
ไป หุ้ยใจดีเนี่ยอยากให้เขาตายด้วยกัน
เฮ้ย
อุ้ยสะพานลงสะพานจะมาโชว์ เฮ้ยเราไปนั่งคุยกันดีๆไหม
เฮ้ยขึ้นไปนั่งพักข้างบน ให้มันได้ใช้งาน
โอ้ยขึ้นลำบากจัง โอ้ยเหนื่อยเว้ย รู้สึกว่า
รู้สึก ห้ามขับรถชนคนอื่น หรือจงใจทับเฮ้ยเราทำมาหมดเลยเนี่ย
ไม่ใช่แค่เรานายกก็ทำ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความเศร้าในชีวิตที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
มีเรื่องให้ระบายเยอะเลยแหละ
มาพูดมา
ตลอด1 เดือนแค่รู้สึกดีแต่ไม่ชัดเจนมีเรื่องอะไรเขาสามารถบอกกับทุกคนได้ที่ไม่ใช่ผมตลอด1 เดือนไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับคนคนหนึ่งแต่ทุกคนรู้
พี่อ้อยพี่ชอตมีอะไรจะบอกเขาหรือเปล่าครับ
ผมไม่อยาก
เฮ้ย
ก็พี่อ้อยก็อยากจะเป็นกำลังใจให้
อย่าคำ
ก็อยากเป็นกำลังใจ
ตลอด 1 เดือน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ตลอด1 เดือนที่แบบรู้จักกันมา1 ถึง 100อ่ะได้40เนี่ยคือแค่ความรู้สึกดีๆซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นความรู้สึกที่ชอบหรือว่าหลงกันแน่แต่เวลาปกติทำไมเขาคุยกับคนโน้นคนนี้ได้แต่กลับไม่คุยกับเราเขาสามารถบอกเรื่องของเขากับคนโน้นคนนี้ได้รู้หมดทุกเรื่องแต่ไม่ใช่กับเราอย่างเงี้ยมันเรียกว่าคนที่กำลังคบกันอยู่จริงหรือเปล่าแต่เดือนหนึ่งแล้วเขา ยังไม่ชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเอง
พี่อ้อยคิดว่ายังไงครับ
คิดว่า
ไม่พี่อ้อยเสื้อม่วงครับ
ก็ ความรักนะครับ ไม่กล้าเล่นต่อแล้ว
ดูเขาถืออะไรเขาถือ
เอา
โอ้ย พี่อ้อยคิดว่ายังไงครับ
โอ้พี่อ้อยคิดว่าต้องถามพี่ชอน
คือส่วนตัวของพี่ชอตนี่นะคะคือพี่ชอตขอไม่ออกความเห็นค่ะ ส่วนตัวของพี่ชอตนั้นประสบการณ์ทางความรักอาจจะยังไม่มากเท่ากับคนที่มีอายุมากกว่านะคะเพราะฉะนั้น
ก็
พี่ชอตจะไม่อธิบายนะฮะ
งั้นเรานะคะก็ขอเชิญแขกรับเชิญเลยนะคะคุณ
นั่นก็คือหอมลืม
หอมลุ่มซึมสีขยี้หัวนะคะ
เอาละครับ นี่นะครับ
เอาที่ไหนมาเนี่ย
ความรักนั้นนะครับสิ่งที่จะทำให้เราอยู่ด้วยกันได้นะครับมีอยู่อย่างเดียวนะครับคนที่จะอธิบายคนนั้นก็คือคุณสรพงษ์นะครับ
เอาดิเฮะก็เรื่องความรักนี่เฮะ
โอ้ ตาย
เรียบร้อย
ที่จริงมันควรยิงตั้งนานแล้ว
คือว่า จากการสันนิษฐานของผมแล้ว การที่ไวรัสโควิด -19 จะระบาดในเชื่อดิ
เนี่ยคือแบบคือจะจริงจังอยู่นะแต่ดูดิดูน้องดิดูน้องเขาดิ
มันหลงเสียงมันหลง
ดูน้องเขาพูดดิ
พูด
มันกระเหลี่ยมกันไปหมด
เฮ้ย เนี่ยโอ้ยต่อยเสาเนี่ย
เสือ
โม
เสือบ้านไหนร้องมอ ร้องเป็นหมูเลย เอาเป็นหมา
สรุปร้องยังไงเนี่ยสอนดี โอ้ปิ๊บ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กระตอกกระตอก หรือว่าต้องร้องว้า นี่ทำเสียงแบบนี้ได้ไหมครับ โอ้โห
โอ้
หายใจอยู่ครับ
เขาปลดขมับแล้วดูดิ
นี่ครับตลกสามชาครับ
เอามือขึ้นให้ทำเสียงสูงเอามือลงให้ทำเสียงต่ำนะ
ได้ครับ อยากกินก๋วยเตี๋ยวตู อยากกิน
เฮ้ยลง
สลับกัน
ยัง
ทำไมไหม ว่าแต่ชีว่า ว่าแต่ชีว่าแต่ชีว่า โอ้ย
ผิดคน
มาเราขอมั่ง
มา
เหมือนจะไปดู
ยัง
โคตรสูง
เนี่ยดูชุดเขาน่าจะทำหลายอาชีพแซมมอนลองพูดให้หมดหน่อย
ผมว่าคุณน่าจะทำอาชีพแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกกำลังน้ำมันแล้วสปาปลูกผัดดำนาดูดีที่ไอลี่ที่กอล์ฟเรื่องสาวๆชอบไปดูงี้เดินละครในเวทีดูนะเนอเดินสาวเดินทำลูกเดี๋ยวลิ้นพันหยุดก่อน
ถึงกับกุ้มเลย
เอาใหม่เมื่อกี้มันเร็วไปแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกกำลังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำนาดูดีที่ออนไลน์เรลี่ตีกอล์ฟเรื่องสาวๆช้อปปิ้งดูงี้ดูละครเวทีดูคอนเสิร์ตดินเนอร์ทำขนมจัดดอกไม้ที่ตลาดน้ำเดินถ่ายรูปดูไกลกรรมชมเมืองเก่าเข้าสัมมนาทัวร์ธรรมะเรียนต้นเลยก็ ร้องเพลง
เฮ้ย
เกือบตายเมื่อกี้ปอดบอกว่าโทรหารับพยาบาล
ไหนคุณเวฟลองสิ
เขาทำอาชีพปุ๊บปั๊บดูทำลังปุ๊บทุบทุบทุบชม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 เช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีชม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 เช้าตลอดชีวิตกินเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เป็นแกงเป็นคนรักสุดท้ายตลอดชีวิตกินเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เป็นแกงเป็นคนรักสุดท้ายตลอดชีวิตมันคิดจะห้ามไม่คิดจะห้ามกันเลยหรือไงครับชมชมเช้าค่ำจะห้ามก็ดี
อีกแล้ว ใส่เสื้อสีเดียวกันนี่มันเป็นแม่เหล็ก
วี
พอแล้ว อันนี้นั่งขำปิดไมค์ขำอันนี้ปิดไมค์ขำ ปิดไมค์ขำ
เป็นไงล่ะบอกแล้วตลกสามชาบอกแล้วมาพัดพุทธ
เฮ้ยโอ้ยพุทธพัดเฮ้ย เอาใหม่เมื่อกี้มั่ว หน้าตาเราเหมือนคนเกาหลีนะเนี่ยพูดเกาหลีได้ไหมเนี่ย
ได้
อย่างพี่ชาย
อบป่ะ
อย่างอากาศร้อน
อบอ้าว
กบอ่ะ
อบ
อย่างไก่
อบฝาก
ปอกกุ้งอ่ะ
อบวุ้นเส้น
เฮ้ยเจ้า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 
อย่างฮาบอก ภาษาญี่ปุ่นนี่เราได้ไหม
ได้
เราไม่ได้อ่ะขอโทษ
มันมีมุกหนึ่งที่แบบทำให้ทุกคนแบบขำแน่นอน
มุกอะไร
ยัง
เนี่ย
เดี๋ยวยัง
เฮ้ย
จู่ๆมาก็ฮาเฉย
เออ
ตั้งใจฟังนะตั้งใจฟังนะทุกคน
โอเคครับโอเคครับ
กระเลื่อม
ก็เหลือ
ผิดโอ้ผิดคน
ก็เหลือหมอ
ถ้าเกิดมันต่อยวืดมันโดนทางนี้นี่มันจะหามากเลยนะ
เอาแล้วมี อะไรนะต่อยวืดแล้ว ต้องรอวืดหรอก
จะฟังแบบแก๊สอะแก๊สอะเสียงแก๊สอะ
อุ้ย
อุ้ยเฮ้ยของจริงปะน่ะ
จริงปะน่ะ
เฮ้ย
เลยของจริงแน่เลยห่างซะด้วยของจริงแน่เลย
เสียงโคตรเป็นธรรมชาติอะ
ของจริง 100% ของจริง ของจริง
ใครวะเนี่ย
จริง
เหม็นลึก